สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาปลูกมะเขือนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย เราจะมาปลูกยังไงนะคะ ให้มะเขือของเราเนี่ยติดง่ายเจริญเติบโตเร็ว ติดดอกออกผลได้ดี เราจะไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ มาดูมะเขือของยายปานก่อนนะคะ ที่ยายปานจะใช้ปลูกวันนี้จะเป็นมะเขือนะคะ ลูกเล็ก เป็นมะเขือเปราะลูกเล็กนะคะ จะมีอยู่สามต้น ไปดูกระถางของยายปานก่อนค่ะ นี่ยายปานจะใช้กระมังนะคะ กระมังของใครที่ชำรุดเราไม่ต้องทิ้งนะคะ เราเอามาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลยค่ะ ยายปานก็เจาะรูเอาไว้แล้วนะคะ ยายปานก็จะใช้กระถางใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่ายายปานจะปลูกมะเขือสามต้น มาดูดินที่ยายปานจะใช้ปลูกมะเขือวันนี้ยายปานจะใช้ดินถุง จะเป็นดินขุยไผ่หรือดินก้ามปูก็ได้นะคะ เป็นดินร่วนซุย เราหาซื้อที่ตามร้านเกษตร ร้านขายต้นไม้ก็มีขายค่ะ ยายปานจะผสมปลูกวันนี้ยายปานก็จะใช้เปลือกไข่ผสมลงไปด้วย มีน้อยมีมากใช้ได้เลยค่ะ ในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียม ทำให้พืชผักของเราแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักที่ยายปานหมักเอาไว้ยายปานก็ใช้พวกใบไม้นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอก มีพวกเศษอาหาร ทับถมกันเป็นชั้นๆค่ะ พอเขาย่อยสลายแล้ว เขาก็จะเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักเอาไว้ เราใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอย่างอื่นที่เรามีอยู่ใช้แทนได้เลยค่ะ ก็จะมาผสมดินปลูกก่อนค่ะ ยายปางก็จะมาบดเปลือกไข่ก่อนนะคะ เอาผสมดินปลูกเลย มีน้อยมีมากใช้ได้เลยนะคะ เปลือกไข่เนี่ย หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เราใช้แต่ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะส่วนปุ๋ยหมักของเรานะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนกะเอานะคะ จะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะคะ ก่อนที่ยายปันจะปลูกมะเขือยายปันจะมาตัดขวดก่อนนะคะและเจาะรูด้วยยายปันจะ ทำเอาไว้ใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะเขือค่ะ ต่อมายายปันก็จะใช้ขวดที่ยายปันเจาะรูเอาไว้นะคะเอาใส่ตรงกลางกระถางเลยค่ะ ขวดที่ยายปานทำเอาไว้นะคะยายปานก็จะใส่ปุ๋ยพืชสด ก็จะเป็นพวกผลไม้ พืชผักชนิดต่างๆอะค่ะ ปังก็จะเอาใส่ไปเลย เศษผักที่เหลือจากในครัวนะคะ อย่าทิ้งค่ะ เราเอามาใส่กับ พืชผักของเราได้เลย นี่นะคะ ใช้ฝาปิดไว้ก่อน ก้นขวดของเรานี่แหละ ส่วนมะเขือที่ยายปานปลูกนะคะ ต้นเขาก็ใหญ่โตพอสมควรนะคะยายปานก็จะมาเด็ดใบล่างเขาออกก่อน จะแสงแดดให้ส่องถึงลำต้นค่ะ เพราะมะเขือที่ยายปานเอามาปลูกนี่ต้นเขาใหญ่แล้ว ไม่ใช่เป็นมะเขือที่ ต้นเล็กอยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้น้ำรดเลย ยายปานก็เตรียมน้ำ ไว้นะคะ นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปางก็จะเอาใส่ ลงไปหนึ่งฝา เร่งการติดรากได้อย่างดีเลย ให้ พืชผักของเราที่ปลูกใหม่ๆนะคะ สดชื่น เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ใช้รดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ปลูกมะเขือเนี่ยค่ะ ปลูกง่ายมาก ก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ กระถางหนึ่งเนี่ย เรามีพื้นที่น้อยๆ เราก็ ปลูกได้ตั้งหลายต้นนะคะ ปลูกได้ตั้งสองสามต้นนะคะ มะเขือนี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่มีอายุอยู่กับเราได้นานเหมือนกันนะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยค่ะ เลยถ้าเกิดเราบำรุงแบบนี้นะคะ มะเขือของเราก็เจริญเติบโตเร็ว ติดดอกออกผลให้เราเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ